ฮ้ยแต่ อุ้ยตอนแรกไม่คิดว่า skill มันจะโกงขนาดนี้นะเว้ยทุกคน มันยิงทุก map เลยปะ ลองดูนะทุกคน <gasps> ว้าว ก็มันตึงเกินต้านนะครับน้องๆน้องก็ดูดีออกมาสักทีนะครับนะพ่อหนุ่มผมขาวของเรานะครับถึงคลิปที่แล้วมันจะ หลุด rate ก็เถอะนะครับแต่คลิปนี้ไม่หลุด rate นะครับผมบอกเลยว่า very good มากๆนะครับผมอ่ะโอเคครับมาแล้วก็ไปเล่นกันเลยละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Archer นะครับ Archer มันก็แปลว่านักธนูนะครับก็กูจะไปหาปกจากไหนวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูลืมชื่อตัวละครเลยแต่ที่ตัวละครในเกมมันก็เข้าใจแหละว่าหลุดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะเออน่าใช่นะครับมันก็เลยว่าเป็นชื่ออย่างนี้นะตัว เออลำบากกูต้องไปหาปกมาประกอบอีกแล้ว <laughs> แล้วกูว่าจำชื่อตัวละครแทบไม่ได้มันดีแบบดูหลายเรื่องเกินนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลองแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของคนตัดต่อนะครับเดี๋ยวให้มันไปตัดปกอีกหลังทีหลังแล้วกันนะครับ เรามีที่อัดคลิปพอนะ เอามาไอ้น้อง เล่นเลยแล้วกันนะ ค่าวางค่อนข้างถูกนะเป็นตัวยืนพื้นหรือเปล่าน่าใช่นะเหมือนจะเป็นตัวยืนพื้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ เยดอ การโจมตีครั้งต่อไปความเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์การโจมตี เฉพาะการโจมตีที่ของศัตรูที่ถูกบล็อกถึงยังไงวะอะไรก็ถูกบล็อกคือตีพวกโล่แรงขึ้นเหรอ ไม่รู้สินะครับแต่เปิดมาอัพค่อนข้างแพงเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ดีนะมี skill อยู่นะครับ โอเคเลยอ่ะ แบบเป็นตัวยืนนี่แบบค่อนข้างน่าจะแข็งมากนะน่าน่าน่าจะแข็งกว่ายูจินะครับ ไม่ได้ผมว่ายูจิยูจิน่าจะแข็งกว่าป่ะเพราะยูจิ skill มันแบบว่า มันมีเพิ่มเลือด ด้วยนะน่าจะแข็งกว่านะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเนี่ยอัพตันเนี่ยถ้าอัพตันเนี่ยมันจะมี skill อะไรแปลกๆมาหรือเปล่าแบบโหดๆนะครับรอดูแล้วกันนะโอเคแต่อันนี้ก็ยังมีอะไรนะครับมีแค่ skill แรกนะครับเป็น skill เริ่มต้นนะครับผม อ่ะตัวคิวนะครับผมเผื่อเผื่อ dead นะครับแต่ก็น่าจะ dead <laughs> น่าจะใกล้ dead แล้วเฮ้ยตัวบางนะเนี่ยเพราะว่าบอกแล้วตัวบางกว่ายูจิอีกนะครับ ผมว่าตัวมันค่อนข้างบางกว่ายูจินะ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีตัว buff มาด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะผมชิวไปนะ เฮ้ย buff สองเลยไหมน้อง <laughs> buff buff สองเลยไหมน้องน่าสนใจอ่ะ buff ไปสองตัวแล้วกันนะน้อง ชี่อ่ะสองตัวเลยอ่ะ double heal double heal เอิม โอเคช่างมันเถอะนะครับผม <laughs> ช่างมันเถอะนะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะเอ็นนัง เอาให้ขายกี่บาทอ่ะโอ้ ขาดตังค์นิดนึงก็เอานะพี่ชาย โดดฟันเลย อัพปีเลย ปะ What the hell ทำไมมันว่างในกิวช่องไว้ตรงกลางอ่ะคืออะไรอ่ะไม่ช่างมันเถอะนะผมนี่คืออะไร อืม อ๋อเป็น skill แบบว่ายิงศรแบบธนูใช่ไหมตามชื่อมันอ่ะเออ Archer การยิงธนูใช่ไหม เป็นการยิงธนูแบบ เอ โอ อี ด้วยนะเนี่ย ว้าว ก็ ความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังเวท เอ โอ อี ถ้า rank ห้า อ๋อ ถ้าผมอัพถึง rank ห้า ได้ลูกศรเพิ่มเป็นแบบ ลูกสองลูกศรเพิ่มเติมคืออะไรวะ คือแบบปกติมันยิงแค่แบบดอกเดียวใช่ไหม แต่นี่มันยิงแบบเป็นสองดอกเลยอ่ะ อืม <laughs> เอิ่ม โอเคมั้ง <laughs> โอเคมั้ง นะ แต่ cooldown skill ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับผม เห็นไหมแป๊บๆก็ใช้แล้วนะครับ cooldown กี่วิเนี่ย ดูดิ เหมือนจะไม่ได้บอก cooldown นะครับผม ใช่ เหมือนเขาจะไม่ได้บอก cooldown แต่ว่า cooldown ค่อนข้างไวนะครับ ถือว่าเจ๋งเลยอะ อารมณ์เหมือนนารูโตะคลิปที่แล้วเลย แต่ผมว่าตัวนี้น่า น่า น่าจะแรงกว่านารูโตะว่ามันตี เอ โอ อี นะครับ น่าจะดีกว่าด้วยแหละนะครับ นารูโตะมันก็ตีนะ แบบว่าตีทั้งใกล้ทั้งไกลเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันว่าดีกว่านะ ว่าดีกว่านะครับ มั้งนะ <laughs> แต่ผมว่าดีกว่าเห็นว่ามันตี คือ แค่ตี เอ โอ อี อ่ะมันก็โหดแล้วอ่ะ จริงๆนะ อุ้ย แต่เขา โอเค ผมว่าไอ้แค่เนี่ยแม่งโหดแน่นอนกว่านารูโตะคลิปแล้วอีกนะครับ พูดดิ ตั้งแต่ค่อนข้างโหดเลยอ่ะ ที่ตีสี่พันเคเวลหนึ่งตีสี่พัน พี่จะโหดไปไหนกับพี่ชาย <laughs> เวลหนึ่งเอ้ยเออใช่ใช่เวลหนึ่งนะเนี่ยเวลหนึ่งเวลหนึ่งแม่งตีสี่พันเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิด เวลหนึ่งเออใช่ปะใช่ปะเออใช่เวลหนึ่งถ้าอัพตันก็ตีสี่พันนะครับ ว้าว ว้าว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  ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับผม <laughs> ยิงสอนธนูใส่เลยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ยิงทีสี่พันกว่านะครับ ของแท้ของแท้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันยิงแบบเกินระยะด้วยเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ถ้าสังเกตไม่ผิดเมื่อกี้มันยิงแบบว่า เฮ้ย ใช่ป่าวะหรือหรือหรือตากูฝาดเดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะผมจะทำการกด skill นะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอรอให้ wave นี้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะยิงธนูเกินระยะไหมระยะมันแค่เนี้ยแต่มันยิงแบบยิงอะอะอะฮะ อืมอืม <laughs> อ่ะ <gasps> โอ้ใช่ไหมกูว่าใช่นะ เต็มสองตาเก่งนะ <laughs> ผมว่าเก่งนะเฮ้ยถ้ามันยิงได้ผมว่าเก่งเลยนะ เวอร์ โอ้มันใช้อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วมันใช้อย่างนี้นี่เองทุกคน โอ้โห โคตรสุดอ่ะ อ๋ออ๋อน็อกไปแล้วไอ้เฮียล่วงไปแล้วลุกขึ้นมาใหม่เลยเฮ้ยแต่ อุ้ยตอนแรกไม่คิดว่า skill มันจะโกงขนาดนี้นะเว้ยทุกคน มันยิงทุก map เลยปะ ลองดูนะทุกคน ว้าว มันใช้อย่างนี้นี่เอง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งตัวเจ๋งนะ เฮ้ยตัวเจ๋งจัดเลยเนี่ย อู้ ว้าวแต่แต่ก็น่าจะแตกนะครับเพราะว่าตัวละครมัน <laughs> นั่นนะครับเออมันตีเดี่ยวนะครับผมมันตีไม่ทันนะครับดูดิหลุดไปบานเบอะเลยนะครับผม โอเคงั้นก็คงจะแพ้แล้วนะครับก็คลิปนี้ก็เพียงนี้ละกันครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม แนะนำให้สุ่มนะครับเพราะตัวมันโกงนะของ skill ยิงธนูเมื่อกี้นะครับ เห็นก็น่ารู้แล้วมันโกงนะครับ <laughs> แนะนำว่าให้สุ่มหานะครับผมก็คลิปนี้ก็ มีนี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บกล้วยน้องรัก